ฮัลโหล ฮัลโหล ก็สวัสดีนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ตามเคยเหมือนเดิมนะครับ เราจะรีบไปมาไวไปไวนะ เพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันเสียเวลานะครับ เอาละ ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ซึ่งผมจะมาแจกตัวสคริปต์ที่แม่งสามารถแฮกได้ทุก map เลยนะครับ มันจะเป็นต้องอ่ามันมันไม่ใช่เป็นสคริปต์ของค่ายไหนนะครับ แต่ว่ามันสามารถใช้ได้ แทบทุก map เลยก็ว่าได้นะครับ จะมีบาง map เท่านั้นที่ไม่สามารถใช้ แต่จริงๆมันก็ใช้ได้นะครับผม ก็ลองดูกัน เอาล่ะผมจะสุ่มๆดูนะ อ่ะโอเค อันเมะ เอาอะไรอีก map แบบดังๆเลย เอาแบบแม่งดังๆเลย map ดังๆเลยนะตอนนี้เขากำลังเล่นอะไรกันอยู่ <laughs> อันเมะ Adventure ก็คงไม่ต้อง hack อะ แต่ก็อ่ะอ่ะ map ดัง map ดัง นะครับ ลัชลัชไป Pet Simulator อ่ะนี่ map ดังแสนหนึ่ง ไล่ลอง hack ให้ดูโชว์ดูเลยนะ นะครับ แต่ว่ามัน hack อะไรได้บ้าง อ่า หลักๆเลยแล้วนะครับผม เกมนี้มันค่อนข้างที่จะเดินช้าถูกไหมนะครับ ก็แล้วแต่ map ด้วยนะ อยู่ที่ map ด้วยนะครับ เราใช้ประโยชน์ยังไงก็ ก็ตามใจเรา เอาละนะครับ สำหรับ Anime Fighter นะ มันคือสคริปต์ dahood นะครับ มันคือ dahood ผมเรียกมันว่า dahood นะ เพราะว่ามันเคยเป็นสคริปต์ของ dahood นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่ามันสามารถใช้ได้ทุก map จริงๆนะครับ ณ ปัจจุบันนะ แต่ในอนาคตเขาอาจจะแก้ปรับแก้ขับไขอะไรก็ตามใจเขา จะมีบาง map เท่านั้นที่ใช้เป็น idle ของตัวเอง ซึ่งมันจะไม่สามารถ แฮกได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ตัวแฮกหลักๆของตัว dahood เนี่ยนะครับ มันจะ มันจะเป็นวิ่งเร็ว วิ่งไว อ่า กระโดดสูงอะไรอย่างงี้ อ่ะ โอเค ผมเปิดขึ้นมาก่อนนะ เป็น กิลของอีวอนใครก็ไม่รู้นะครับ ไปเจอมา อ่าล่ะ ผมไม่รู้นะมันอะไร ก็มา แหลกๆหน่อย ทำไมเกมมันแหลกขนาดนี้วะ อะไรเนี่ย เกมโคตรแหลกเลยทุกคน แหลกมาก ผมว่ามันน่าจะเป็นที่เกมนะ มันน่าเป็นที่ผมของผม โอเค เอ็มวิ่งเท่าไหร่วะ ยี่สิบเก้า แหลกแค่นี้เกือบแหลก <laughs> เปิดอะไรไว้ ช่างมัน เอาละ เห็นไหม ตอนนี้ก็จะเดิน เดินนี้นะ โอเค มาเริ่มกันที่ main script Walk Speed กด Q เพื่อวิ่งไว Infinity Jump กดกระโดดสองที เนี่ย ไม่ต้องสองทีก็ได้ กดรัวๆก็ได้นะครับ อ่า มีแค่นี้หลักๆที่ผมใช้นะครับ ส่วนไฟล์ก็จะเป็นอย่างอื่น อ่า noclip ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม ใช้ไม่ได้ทุก map แล้วตอนนี้ noclip มัน มัน bug แดกไปละ ก็ Q walk speed อ่ะ ดู Q นะ อันนี้คือวิ่ง speed เร็วสุดนะ กด Q คือมันแทบทุก map นะครับ อ่ะโห มันแหลก มันภาพมันไม่ smooth เลยว่ะ ผมขอย้าย map ได้ปะ ฟังก์ชันมีประมาณนี้ แล้วก็มีตัว mix อ่าจะเป็น anti ban อี เอส พี imlog ก็คือ อี เอส พี ดูคนอื่นนะว่ามีใครอยู่ใน map บ้างอะไรอย่างงี้นะครับ มันจะมองเห็นเป็นสีแดงๆนะ มันจะอยู่ในรอบๆ อันนี้ผมปรับภาพกราฟิกเป็นต่ำสุดนะ ไม่รู้เป็นอะไร Full Blink ก็จะเป็นการปรับปรับแสงรอบๆ อย่างเช่นคุณเจอ map มืดๆคุณกด Full Blink ก็จะสว่างนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ Save เอ เอฟ เค ก็คือปิดการหลุดออกจากเซิร์ฟเวลาเรา เอ เอฟ เค นะครับผม Hide Name นี้ไม่รู้ยังใช้ได้หรือเปล่านะ เพราะทำไม่ได้แล้วนะครับ จริงๆมันมีหลายหลายตัวนะครับ ที่มันยังสามารถใช้ได้นะครับ แต่ก็คือมันสามารถเอาไป adapt ใช้ใน map อื่นได้นะครับผม อย่างเช่นจะเป็นตัวสคริปต์ตัวนี้นะครับผมสคริปต์ตัวนี้ สามารถ teleport ไปหาเพื่อนได้นะครับ เนี่ยก็จะ teleport ไปหาใครก็ได้นะครับ ตามนั้น คีทีพีไม่รู้ใช้ได้ยังใช้หรือเปล่าอันนี้ใช้ได้ปะ เห็นปะมันจะสามารถ adapt ได้นะทุกคนอ่ะ adapt ใช้ได้นะครับ ทุก map จริงๆอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อ เดี๋ยวหาว่าโมไปไหน map ไหนแม่งตึงอนิเมะผ่านไปละ ตึงเหรออนิเมะ adventure อ่า map นี้วิ่งช้า แต่มันก็ไม่สำคัญ ผมเคยเล่นแล้ว มัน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 ไม่สำคัญอะไรอ่ะ Pacemaker อ่ะ Pacemaker เนี่ยอันนี้ผมว่าสำคัญมาก เพราะมันวิ่งต้องวิ่งเร็วไง มันต้องใช้ความวิ่งเร็ว warp อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งตัวสคริปต์ของตัวมันเองก็มีอยู่แล้วนะ แต่แต่อันนี้คือมันเป็นตัว basic ที่เอาไว้ใช้แบบ เช่น อ่า map นั้นแม่งหาสคริปต์ยากเกินไม่มีสคริปต์หรือว่าคุณจะใช้แค่บางฟังก์ชันนะครับ อยากใช้แค่บางฟังก์ชันเฉยๆอันนี้คือเอามาแจกเลยนะ ซึ่งไอตัวสคริปต์ตัวเนี้ยมันหายากมากแล้ว เหมือนหรือมันไม่มีแล้วผมก็จำไม่ได้ มันหาไม่ได้แล้วนะครับ นะ มันผมไม่รู้เป็นของใครลืมมาแล้ว แต่มันผมเอามาจาก dahood แล้ว เป็นน้องน้องกระต่าย นี่ โอเค เนี่ยมักมันจะวิ่งเร็วแค่นี้นะครับ กระโดดได้แค่นี้ อ่า ซึ่งมันจะเป็น อ่า ประสบปัญหาต่างกับผู้เล่นทุกคนนะครับ โอเค มา เดี๋ยวจะหาว่าโม dahood มาครับผม attack ไป ตัว dahood เนี่ย มันสามารถใช้กับตัว ตัว run อื่นๆได้ ตัว run ฟรีได้นะครับ แทบทุกตัว run เลยนะไม่จำเป็นต้อง snap นะ ผมจำชื่อตัว run อื่นไม่ได้แล้วนะครับ เค อาร์ เอ็น แอล อ่ะหนึ่งละอ่าอื่นๆอ่ะเยอะแยะเยอะแยะใช้ได้แทบทุกตัว Main Script Walk Speed Infinity Jump นะครับอ่าไอตัวนี้ไม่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 เป็นของ map dahood เขานะครับ ส่วน World เนี่ยเห็นปะนี่นี่ด้วย <laughs> นะครับ จากมืดก็จะเป็นสว่าง แต่ถ้ามันปิดก็ปิดไปนะครับ เห็นปะนี่นี่เห็นไหมมันคือจากจากแบบเจอ map ผีอะไรเงี้ยไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยทำทรง ทำทรงแบบ map มืดเงี้ย เออ กด toggle แม่งเลยอย่างงี้ อ่า ประมาณนี้ อ่า mix อี เอส พี imlock ดูว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนแบบ map ผีวิ่งหากันไม่เจอเลยนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่มันจะขึ้นอย่างงี้อ่ะถ้าปิดเห็นปะอ่า นี่นะครับ เอาไว้หาเพื่อนหาอะไรอย่างงี้นะครับ เวลาเล่นกันนะครับ full wing ก็อยู่นี่ แต่ full wing ตัวนี้ไม่ค่อยปิด ไม่ค่อยติดนะ ไปใช้ตัวนู้นดีกว่า ตัว world อะที่ผมบอกนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวฟังก์ชันนะ imlock ก็ใช้ได้นะครับเนี่ยคลิกขวาเห็นปะอ่าใช้ได้ทุก map นะ ผมบอกก่อนนะ เอาไว้พวกเล่นเกม เอฟ พี เอส นะครับ นี่มันแบบ <laughs> มัน มันแทบจะทุกสคริปต์ที่เอามาใช้งานได้เลยนะ ปิดก็ปิดไปเนี่ย เห็นไหม เออ ประมาณนี้นะครับ friend list นี้ไม่รู้คืออะไรอ่ะ อ่า ก็จะเป็นเพื่อน ชื่อเพื่อน อืม อ่ะ warp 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 อ่ะ ลอง warp มา ลอง warp เดี๋ยวผมจะ warp ให้ดูนะ เดี๋ยวหาว่าโม้ ไม่อยากจะโม้นะ มันน่าจะอยู่ในสคริปต์ อันนี้ ผมจะ warp ไปหาคนนั้นนะ เขาชื่ออะไร แอล เค ป่ะ อ่า ไอ เค ไอ น่าจะเป็น ไอ เค เค ยู เอ้ย ไม่ใช่ แอล เค อยู่ไหน คนนี้ป่ะวะ จะลองสาธิตให้ดูนะครับ อาจจะช้านิดนึง แต่เพื่อคลิปที่มันแบบว่ามีประสิทธิภาพในการใช้นะครับ จะสอนใช้นะ เผื่อบางคนมันแบบ เอ๊ะ พี่มันใช้ไม่ได้ ใช้คลิปกาก คลิปนี้ตึงสุดแล้วนะครับ ใช้ได้ใช้ทุกที่เลย teleport นี่ เห็นไหม เห็นไหม ตึงป่ะ ตึงป่ะ ตึง ตึงมากเด็กนะครับ ไปลองใช้กันดู Gravity ไม่รู้ อันนี้ Gravity นี่ใช้ได้ด้วยไง ไง กด Q นี่วิ่งไว Infinity Jump ไง ลอย ชิว นี่ไปละ ไปไม่ได้ ติดตัง เออ จริงๆแบบนี้มันจะมีสคริปต์ของมันเองนะครับ แต่อันนี้ก็คือฟังก์ชันหลักๆที่แบบว่า เอามา basic ทั่วไป อ่ะ รีวิว map อื่นต่อ อ่ะ เดี๋ยวไม่เชื่อ เดี๋ยวไม่เชื่อ map ตึงอย่างอาร์เซนอล ลองดูไหมอ่ะ <laughs> ยังดีกว่านะครับ เป็น map อื่น ขอเป็น map อื่นก่อน เอ่อ แมนซิตี้จริงๆ มันก็ คือบาง map เนี่ยเขาทำตัวป้องกันมาก็ ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันได้ไหม <laughs> ลองดูนะกันนะ ลองดูนะ ลองดูนะ ลองดู คือบาง บาง map เขาก็ทำตัวป้องกันมาดีอะนะ เกมมันดีเกินไปอะนะครับ ซึ่งแบบไอคนที่เขาทำสคริปต์ hack อะไรเงี้ยมาช่วยนะครับ มาช่วยทำตัวป้องกันนะ ประมาณนั้น ก็จะแฮกยากหน่อยนะทุกคน ลุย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 แมนซิตี้ไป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 ทำไมแฮกได้นี่แม่งโคตรตึงนะแมนซิตี้อ่ะนะฮะ โอเคเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าถ้าถ้ามันเป็น idle การเดินแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะแฮกไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าเขาทำออกมาเองนะ ซึ่งไอตัวนี้มันมันเป็น basic ของ Roblox เฉยๆนะครับ ก็คือมันจะเข้าไปสอดแทรกตัว Humanoid ของ Roblox นะครับ บางคนก็ไม่เข้าใจในภาษาของ humanoid แล้วนะ โอเค ไป แต่จะมีบางฟังก์ชันที่ใช้ได้ที่ผมบอกนะครับ อ่ะอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยใช้ได้แน่นอนแทบทุก map เลย Infinity Jump นะครับ เพราะไอเดอร์มันเหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะฮะนี่เห็นไหมลอยได้นะ ตำรวจจับไม่ได้แล้วแค่เนี้ย อ่า Q walk speed ยังได้ไหม ได้ ตึงปะล่ะ ตึงปะล่ะทุกคน ตึงปะแม่งโคตรตึงอะเนี่ยว้าไปหาเพื่อนได้เลยนะครับ อ่า คลิก ที พี ก็น่าจะได้นะ ผมว่า โอเค ประมาณนี้ มีอะไรอีก มีอะไรอีก มี mix มี อี เอส พี ยิมล็อกอ่ะ ผมปิดไปเลยแล้วกัน อี เอส พี เปิด อี พี มองเห็นคนปะ บางทีก็ไม่เห็นเนาะ อืม วิ่งไหวไหวปื๊ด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  อ่า แค่ แค่ แค่นี้ แค่นี้ก็โกงแล้ว ทุกคน <laughs> แค่นี้ก็โกงแล้วครับทุกคน คลิก ที พี ได้ปะวะ เอาไม่ได้ เพราะมันกดเลขหนึ่งไม่ได้ เอานี่นี่นี่ได้ได้อ๋อ บางแบบก็วาร์ปไม่ได้นะ เพราะเขาปิดการวาร์ปไว้ แต่เราวิ่งอย่างนี้ได้ไง <laughs> โอเค โกงมาละ แค่นี้ก็โกงแล้ว ใช้เลยแย่นะ จริงไหม เออ เนี่ยแมนซิตี้ยังตึงเลย นะครับ ใช้ได้ ชิล stay chill bro หลาย map เดี๋ยวเทให้ดูอีก <laughs> คลิปยาวไปอีกไอเวน อ๋อ เออเอาเป็น map ที่มันตึงๆหน่อย อ่า Bee Swarm ก็ได้ อ่า Bee Swarm hack ได้ผมบอกเลย แต่มันมีสคริปต์ของมันอยู่แล้ว มันมีสคริปต์ดีของมันอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปใช้ก็ได้ แต่ถ้าเราอยากใช้แบบว่าตัว basic ก็เอาไปใช้ดูนะครับ เอ่อ เอ บี เอ ผมว่าได้ว่ะทุกคน ผมว่ามันได้ว่ะ เอ บี เอ อะ <laughs> ผมว่ามันได้นะเว้ย Anime Adventure อันนี้บ่อยละ อืม ขออนุญาตเลือกเกมโชว์สคริปต์นะครับ คือมันแทบทุกเกมเลยอะน้องๆคงเชื่อแล้วใช่ไหม นี่พี่จะแจกตัวนี้นะครับ เอาไปเล่นกับเพื่อนๆ แกนพีทอันนี้ อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ มีสิทธิ์โดนแบนสูงหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ <laughs> ลองเอาเองอ่ะ เอ บี เอ แมปตึง ไป คนเล่นเยอะเหมือนกัน ไม่รู้ได้เปล่า ลองใช้ดูนะ อืม เนี่ย หลักๆแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวสคริปต์ของตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เลย แทบทุก map นะ อ่า ส่วนใหญ่ที่เข้าไปใช้กันคือ map โอเค <laughs> อันนี้เคยเอาไปแฮกแล้ว มันเป็นสคริปต์ของเกมนี่แหละ แต่มันเป็นสคริปต์หลอก กด run แล้วแม่งโดนแบนเลย ก็ถือว่าเป็นบทเรียนไป อ่า อยู่ไหนวะ ที่ผมพูดถึงเกมอะไรวะ ผมลืมแล้วทุกคน เออ Project Slayer อ่ะ Project Slayer เกมกำลังดังๆเลยเนี่ย เนี่ย เกมเปิดใหม่เลย นะ ไม่ถึงกับใหม่มากนะครับ เพิ่งอัพ patch ไป สองสาม patch นะ เกมมันกำลังแบบตึงๆ กำลังไล่แบน hack เลย มาดูกัน สำหรับตัว dahood ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าไม่โดนแก้ และไม่โดนแบนด้วย <laughs> เพราะมัน คือประสบการณ์ผมใช้มาเป็นปีแล้ว ตัวเนี้ย ตัว dahood ตัวเนี้ย ผมใช้มาเป็นปีๆแล้วครับ ไม่โดนแบนแทบทุก map เลย นะ เอาล่ะ map ใหม่ มา โชว์ไปเลย กดไป ไป จริงๆมันมีตัวอื่นด้วยนะ แต่ผมแนะนำ มัน มันเป็นคลิป มันเป็นสคริปต์ของ dahood อะ เออ นะ บางคนเขาอาจจะดึงสคริปต์ตัวนี้แล้วก็ไปนั่งทำเอาเองให้มันเป็น อ่า จี ยู ไอ ที่มันดีๆกว่านี้ ก็ ก็อันนั้นก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับ แต่ผม ผมขี้เกียจไปนั่งทำไปนั่งดึงอะ ตามนี้แหละ นะ เพราะเดี๋ยวมันมีตัวมันไปโหลดจากในเว็บมาอีกในตัวคลิปอะไรอีกเยอะแยะ แก้มันแก้เยอะ โอเค วิ่งเร็วได้แค่นี้นะ พุ่งได้แค่นี้นะครับ มาดูกัน แมปที่ว่าโดนแบน บ่อยๆ <laughs> แมปนี้คนใช้สคริปต์ของตัวมันเองโดนแบนประมาณเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกศูนย์ อืม อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าไซแนปมันน่าจะบั๊กนะ เพราะมันทำให้เกมแหลกนะ เออ ก็เดี๋ยวออก ออกเข้าใหม่ได้ แต่ แต่ไม่เป็นไร แต่ผมรีวิวไปเลยนะ โอเค นี่ อี เอส พี Lock World โอเค อืม อืม โอเค ผมว่าประมาณนี้นะครับ อี เอส พี ไป วิ่งไว Infinity Jump ทำไมแค่นี้แหละ เอามารีวิวก่อน โอ้ เอาละ Infinity Jump ไหม ตึงมาก ใช้ได้ทุกแบบ นะ ใช้เนียนๆก็ไม่โดน ไม่มีใคร report กด Q วิ่งไว อ่ะ <laughs> เออ ดีปะล่ะ อี พี มันจะบั๊กบางทีนะ ก็ลอง กดกดดู นะครับ บางทีไม่มีคนอยู่แถวนี้ก็ไม่ ไม่ขึ้นมาให้ บางทีก็อยู่แต่ก็ไม่ขึ้น มันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมา มาละ คุยอะไร คุยอะไร ต่อยแม่ง เริ่มไปแล้ว ไม่มีใครเห็น <laughs> แอบละ มันใช้ได้ ทุกคน teleport ก็ได้ warp ก็ได้ ได้หมดเลย เห็นไหม ไหนนั่นมันชื่ออะไร ซีนนะ หวังว่าจะ teleport ได้นะ ถ้าเราปิดไปแล้วนะครับ เราต้องกดใหม่เนาะ ก็ คลิปมันชื่อซีนใช่ปะนี่ teleport ดูนะ H E A N เอาไว้การแบบสคริปต์ของตัวแบบเขาใช้ไม่ได้ใช้ตัวนี้ได้นะแปดห้า teleport นี่ ตึงไปละไอ้ที่ ตึงบอกเลยแค่นั้นแหละโอเคสำหรับวันนี้ก็รีวิวแค่นี้นะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปสิบห้านาทีโอเคเดี๋ยวตัวสคริปต์ผมจะใส่ไว้ให้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเผื่อจะมีแมปที่คุณต้องการและมาแจกอะไรของดีๆอย่างนี้อีกก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน